ใหญ่หลายนะครับตัวนี้พี่น้องสายลูกกระทบครับท้ายสูงเลยครับ
155ค่ะ
155ครับพี่น้องเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
49ค่ะ
49,000
ค่ะ
เขาทา <laughs> 49,000อีหลีเนาะ
อีหลีค่ะ
ท้ายสูง127บวกลบครับพี่น้อง พี่พรเพิ่นห้องไว้39,000เนาะพี่เนาะ
ค่ะ
สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี FC พี่จ่าทุกท่านนะครับ บรรยากาศเช้าๆครับพี่น้องนะครับเช้านี้นะครับ แดดออกเนาะพี่พรเนาะ
จ้า
เป็นเช้าแรกพี่น้องที่แดดกำลังแง้มพี่น้องครับมาเปิดราคางัวให้พี่พรครับอยู่บ้านสหกรณ์นิคมตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ มื้อนี้พี่พรมีงัวฝากพี่น้อง4ชุดครับพี่น้อง5โตเนาะพี่เนาะ
จ้า
นะครับเดี๋ยวเราเบิ่งงัวแต่ละโตนำกันครับพี่น้องมีแดดน้อยนึงนะครับ เดี๋ยวเบิ่งงัวตัวแรกครับพี่เนาะตัวนี้ครับเป็นบรามันลูกผสมครับพี่น้องนะครับท้ายสูงนะพี่
143บวก
143บวกเคยมีลูกจักตัวแล้วครับ
พี่ลุงมาแล้วตัวหนึ่งจ้ะ
ลูกกับตัวหนึ่งสมแล้วครับตัวนี้
สมแล้วจ้ะ
สมจักเดือนจักมือแล้ว
ใบหาบ่เห็นค่ะเดือนกว่า
ได้เดือนกว่า
ค่ะแต่ว่าสิหาใบให้อยู่
อ่ะตัวแรก อ้วนแห้งอ่ะท้ายสูงเลยไอ้ท้ายสูง143เนาะอ่ะเปิดราคาเท่าไหร่ครับพี่พร
ค่ะ 59ค่ะ
59,000ครับงวดตัวแรกพี่น้องบรรยากาศต่อเช้าครับมาเปิดราคางัวให้พี่เพิ่นตัวแรก พี่พรเพิ่นห้องไว้59,000เด้อครับเด้อ ท้ายสูง143นะครับ พาลูกหนึ่งแล้วเนาะพี่เนาะ
จ้า
ผสมได้เดือนกว่าสมหลอดว่าแต่ว่าไว้หลอดว่าเจอ
ค่ะสมหลอดค่ะแม่นค่ะ
เอาตามนี่พี่น้องนะครับ นี่พี่น้องหนังหนาอ่างลึกครับลำโตยาวงอตัวนี้59,000โตใหญ่ๆครับ ได้สดอยู่พี่น้องอ่ะเบิ้ง ขอบหูคีบหูดำนะพี่น้องจมูกที่ดำบ่ฉีกบ่แหวงครับ นี่ครับสด หนังหนากีบเล็บนะครับนมสีเต่านะพี่เนาะ
จ้า
ผ่านลูกมาแล้ว1โตครับ นี่พี่น้อง ใบหูบ่ฉีกบ่แหวงตัวแรก แดดออกคืบแน่พี่น้องเอ้ยภาพอาจจะมั่วนะครับ อากาศทางจังหวัดอำนาจเจริญ เบิ่งส่วนท้ายครับเพศสีดำนะครับพ่วงหางดำนะพี่น้อง ตัวแรก59,000เนาะพี่เนาะ
จ้า
ประกันขาโทขาถอนนะครับเนาะ
ค่ะรับประกัน10 มื้อจ้า
10 วันนะพี่น้องเด้อ10 มื้อนะครับ สวงสุดสองจมกับประกันเนาะครับเนาะ
จ้า
เบิ่งขอเท่าพี่น้องเรียบนะครับปกติดี ตัวแรกครับ59,000ได้นะได้อ้วนครับเนื้อนั่งดีครับพี่น้องตัวนี้ ผ่านลูกมาแล้ว1ตัวครับบรรยากาศเปิดราคาหนาคอกงัวพี่พรครับเช้านี้ มีแดดน้อยนึงให้ดีใจกะไปแล้ว
ไปแล้ว
<laughs> แลนผ่านพี่น้องเอ้ยแดดก็ทางจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ นี่ครับได้สดได้นะครับพี่น้องหนังหนาอ่างลึกมาแล้วครับ59,000นะครับต่อรองได้ ถ่ายสูง143บวกนะครับ มือนี้มีฝากพี่น้องทั้งหมด4ชุดครับพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งน้ำกันเงาๆครับพี่พรครับ ตอนนี้ก็3 โมงเช้าเนาะพี่เนาะ
จ้า
ลมเย็นว่อยๆพี่น้องเดี๋ยวก็ขึ้นคือเก่า นะครับเดี๋ยวก็ขึ้นคือเก่า ได้สดอยู่พี่น้องงัวลูกแรก นะครับผสมได้1 เดือนกว่าๆเนาะพี่เนาะ
จ้า
สมหลอดแต่ว่าใบหลอดหาบ่เห็นนะครับ เอาพี่น้อง เพศดำพ่วงหางดำ บรรยากาศเขาเขียวครับพี่น้องเบิ่งข้างหลังเขียวกับหญ้าแน่เขาแน่พี่น้องสลับกันไปเบิ่งทายางนะครับ เพศสีดำนะครับพ่วงหางดำ หนาลึกเมื่อตัวนี้ ตัวแรกของเสานี่ครับพี่พรครับ 59,000 นะครับ ผสมได้เดือนกว่าๆ นี่ครับเบิ่งส่วนถ่ายพี่น้องด้านล่างกว้างๆนะครับ สำหรับงัวตัวแรกครับพี่น้องนะครับสนใจก็โทรมาหาพี่พรครับ ต่อไปครับพี่พรไปเบิ่งชุดที่2ครับพี่บัดนี้ครับ
จ้า
ตัวต่อไปครับพี่น้องนะครับเป็นงัวแม่สาวนะครับไว้จักปีก่อนพี่
ปี 7 เดือนค่ะ
ปี7 เดือนนะครับท้ายสูงเลยครับ
127ค่ะ
127ครับเป็นแม่สาวพี่น้องหนังหนาอ่างลึกตัวนี้ นะครับเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
39ค่ะ
39,000ครับพี่น้องงัวแม่สาว39,000ครับตัวที่2พี่น้องกับพี่พรแดดออกแล้วงามๆนี่ครับไว้1 ปี 7 เดือนผสมบ่พี่
ยังค่ะ
นี่เจ้าของเพิ่น <laughs> 1 ปี 7 เดือนยังไม่ได้ผสมเนาะไว้ไก่ผสมพี่
ค่ะ ค่ะ
นี่ครับพี่น้อง สีงามหนังหนาอ่างลึกน้ำลางงามๆพี่น้องเนื้อหนังก็ดีนะครับ เป็นบรามันดูผสม นะครับถ่ายสูง127บวกลบ นี่ครับจมูกที่ดำบ่ฉีกบ่แหวงครับพี่น้องใบหูบ่ฉีกบ่แหวง กีบเล็บนะครับประกันค่าโทค่าถอนนะพี่น้อง
ค่ะรับประกันค่ะ
หนังหนาดีพี่น้องนี่น้ำล้างงามๆเพศสีดำนะครับ เพิ่นยาน <laughs> เพศดำพวกหางดำเป็นงัวเครื่องดำครับ แต่พวกฮีลาว่าได้ไปสร้างโลกว่าเห็นยัง นี่ครับหนาโหนกงาม นมสีเต่าเนาะพี่เนาะ
จ้า
ตัวที่2นะพี่น้องนะครับพี่พรเป็นห้องไว้39,000ประกันค่าโทค่าถอนนะครับเนาะ
ค่ะรับประกันค่ะ
นี่ครับพี่น้องเบิ้งในไหล แดดออกแล้วนะครับ
เดือนออกแล้ว
นี่พ่วงหางพี่น้องดกเด้อสีดำ นะครับเพศสีดำนะครับ เพิ่นย่านว่าอยากให้พี่จ้าเขาข้างหลัง นี่ครับเป็นชุดที่ตัวที่2พี่น้องของเสานี่นะครับเป็นแม่สาว1 ปี 7 เดือน ถ่ายสูง127บวกลบครับพี่น้อง พี่พรเพิ่นห้องไว้39,000เนาะพี่น้อง
ค่ะ
ต่อรองได้อยู่เด้อพี่น้องสนใจก็โทรมาต่อเอาพี่น้อง นะครับตั้งข้อย่นๆเลย <laughs> แต่ว่าหนังเพิ่นหนาๆเนาะพี่น้อง
ค่ะ
นี่หนังหนาลำโตพี่น้องอ่ะน้ำรางเพิ่นงามอยู่ บ่มีตำหนิหยังสดใสแห้งหัวสาว นะครับสีก็งาม ไว้ไก่ผสมนะครับ1 ปี 7 เดือนแล้วนะครับ หัวไก่เริ่มผสมกับประมาณปี 8 เดือนปี 9 เดือนนะพี่น้องนะครับ ย่าน <laughs> ย่านแห้ง ขี้แตกเงี้ยวเหียแล้วพี่น้องเอ้ยเอาเนี่ยเพจสีดำเด้อพี่น้อง พี่จ่าจะให้เบิ่งเพจเพิ่น เพิ่นย่านเพิ่นแพงโกนก้นเพิ่น <laughs> ตัวที่สองนะครับ ประกันค่าทุกค่าถอน10 มื้อนะพี่เนาะ
จ้า
เบิ่งทายาง นะครับเป็นปลามันลูกผสม พยายามเขาไปเบิ่งก้นเพิ่นบ่เห็น
<laughs>
<laughs> เพจเป็นสีดำเนาะพี่เนาะ
ค่ะเพชรสีดำค่ะ
เพจสีดำเด้อพี่น้องพี่จ่าพยายาม
ค่ะ
สิถ่ายให้เบิ่งแต่ว่าพี่จ่าเห็นอยู่ดอกสีดำ พวงหางสีดำเอา นี่ครับลำตัวงามอยู่ งัวสาวปี7 เดือนนี่พี่น้อง เพจสีดำ นะครับเป็นตัวที่สองครับ39หนังหนาดีอยู่อ่างกระลึกเพิ่นย่านขี้แตกเยอะเยอะ <laughs> อ่ะต่อไปครับพี่เบิ่งชุดต่อไปครับบัดนี้ครับ
ค่ะ
ตัวที่สามครับพี่น้องที่ท่วมหลังคาแล้วพี่
ค่ะ
ใหญ่หลายนะครับตัวนี้พี่น้องซ้ายลูกกระทบครับท้ายสูงเลยครับ
155ค่ะ
155ครับพี่น้องเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
49ค่ะ
49,000
ค่ะ
เขาทา <laughs> 49,000อีหลีเนาะ
อีหลีค่ะ
49,000พี่น้องเอาราคานี่ว่ามันสร้างพุ่นที่ท่วมหลังคาแล้วพุ่นหลังคาต่ำแล้วงัวสูงพี่ <laughs> ท้ายสูง155ครับเคยมีลูกยักโตแล้วพี่
<laughs> ลูกมาแล้ว2ตัวค่ะ
ลูกแล้ว2โตครับผสมหรอครับ
ยั่งค่ะ
ยังมาทำผสมเด้อพี่น้อง นี่ครับผู้ใดมองหางัวหูครับงัวซ้ายลูกกระทบครับพี่น้อง155ผ่านลูกแต่2โตครับเป็นเครื่องดำพี่น้องงัวตัวนี้ นะครับใหญ่ใหญ่บ่ใหญ่กับเบื้องหลังคาเอาโลดพี่น้องเอ้ย เบิ่งคนกับงัว49,000ครับพี่น้องราคานี่ โอ้เอาทาพี่น้องเอ้ยเอาไปเลี้ยงเพิ่มเติมเอาไปสมเอาครับ นี่เบื้องส่วนท้ายเพิ่น เพศสีดำนะครับพ่วงหางดำนมสีเต่าเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
ใหญ่พี่น้องใหญ่ใหญ่อ่ะเบื้องฟังนี่ ท่วมหลังคาโลดอุ้ยจื่นไหลฝนมามึงเนี่ยพี่น้องเละไปแล้ว <laughs> เคยมีลูกแล้ว2โตลำโตยาวพี่น้องนะครับบ่มีตำหนิยังพี่ขาทกขาถอนเนาะ
ค่ะ
ประกันให้10 มือกัน
ค่ะ
อ่ะจมูกเพิ่นพี่น้องอ่ะนี่ครับสีดำ ใบหูกับประสิกบ่แวงดอกหลังหูดำ ลูกกระทบ ฟันจับอยู่หมองนั่งทับนะครับหยีบเล็บคอเท้าอ่ะปกติดี ใหญ่ 49,000พี่น้องเราลองได้เอา สนใจก็ฟ้าวโทรมาหา พี่พรครับพี่น้องราคานี่ โตใหญ่ๆสิท่วมราคาแล้วพุ่น นะครับยังมาทำผสมเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
ผ่านลูกมาแล้ว2โตครับ ท่านใดกำลังมองหางัว โตใหญ่ๆครับเอาพัฒนาสายพันธุ์เอาไปใส่บามันเอาพี่น้องเลย นี่ครับพี่น้องน้ำลางนมสีเต่าผ่านลูกกับ2โต กีบเล็บนะครับ จมูกเป็นสีดำพี่น้องเอาสนใจก็โทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้เป็นงัว ตัวที่3เนาะพี่เนาะ
ค่ะ
โอ้ยหูพร้อมบ่พี่
หูค่ะหู
โอ้จับได้ใบได้พี่น้อง อยู่นี่กินแตะเฟืองนะพี่น้องเอ้ย <laughs> นะครับบ้านผู้ใดนะครับบ้านผู้ใดมีหญ้าหลายเอาไปเลี้ยงนะพี่น้องนะครับ อยู่นี่เพิ่นกินแตะเฟืองนั่นนะ <laughs> งัวเป็นไร นี่เด้อพี่น้องเด้อ49,000นะครับประกันตำนี้ลูกสี่สองในท้องอาหันหน้าพี่นะลูกซุปเขาพุ่นละ
ไปลูกไปไปให้พี่ให้พี่
<laughs> เดี๋ยวเพิ่นยางตามมาดอก
เร็ว มา
มาบ่
เร็ว
มันลบหน้ากัน
มาให้พี่
มาโชว์หน้าลูกมา โอ้ใหญ่ไรพี่น้องเอ้ย นี่ครับจมูกสีดำพี่น้อง
หยุด หยุดหยุด
งัวหูครับแต่ว่าเพิ่นยังขาดน้ำเลี้ยงจังหน่อยอยู่ เอาไปเลี้ยงเพิ่มเติมเอา49,000ครับงัวตัวพี่น้อง งัวลูกกระทบ จะไปกินหญ้าในรถอ่ะพี่ <laughs> ท่านหญ้าพอได้กินครับบรรยากาศเช้าๆพี่น้อง ต่อไปครับเบิงแม่ลูกโค้มสุดท้ายครับพี่บัดนี้ครับ ต่อไปนะครับพี่ครับ เป็นงัวแม่ลูกลูกตัวผู้ครับพี่น้องนี่ครับลูกอยู่ด้านหลังนี่คือแม่เพิ่น นะครับแม่มันสูงเลยครับพี่
151ค่ะ
151ครับพี่น้องโคมนี้โคมใหญ่เด้อพี่น้องเด้อแม่ก็ใหญ่ครับลูกตัวผู้โคมนี่พี่พรเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
68ค่ะ
68,000ครับพี่น้อง แม่ก็ใหญ่ครับพี่น้องนี่ครับเป็นลูกกระทบนะครับติดกระทบหน่อยนึงนะครับ ท้ายสูง151นะครับเนาะ
ค่ะ
เคยลูกจักโตแล้วครับพี่
ตัวที่สองยืนค่ะ
อ๋อที่สองยืนข้างหลังพี่น้องเบิ่งแม่มันก่อนนะครับ นี่แม่เพิ่นใหญ่ๆเด้อพี่น้อง ว่าลูกสองนะครับพี่น้อง หน้าหนกงามขอบหูดำ นะครับ นี่พี่น้อง พี่พรเพิ่นห้องไว้68ครับต่อรองได้ ผ่านการมีลูกแล้ว2โตนะครับลูกเพิ่นไว้จักเดือนครับลูกชายข้างหลัง
5 เดือนกว่าๆ
5 เดือนแม่ผสมบ่ครับพี่
ยังค่ะ
ยังไม่ได้ผสมพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นยังขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อยไปเลี้ยงเพิ่มเติมเอานะครับ อีเด้อพี่น้องเด้อแม่เพิ่นนะครับติดบทเด้อพี่น้อง นี่ครับขอบหูคลิปหูหลังหูดำพี่น้องจมูกที่ดำบ่สีบ่แหวง นะครับ ลูกชายไว้5 เดือนเนาะ
ค่ะ
ลงน้ำเมื่อกี้นี่
ค่ะ
<laughs> เปียกเบิดพี่น้องเลย นี่ครับลูกชายเพิ่นหูเด้อพี่น้องเด้อหูนะครับ ไว้5 เดือน เป็นบรามันนะครับลูกชายเพิ่น ลูกแม่เพิ่นต่อนะครับพี่น้องนี่เด้อ แม่เพิ่นก็ได้นะครับนมสีเต่าเนาะพี่เนาะ
จ้ะ
นี่ครับงัวลูกสองพี่พรเพิ่น ห้องไว้68,000ลูกตัวผู้ครับ ลูกไว้5 เดือน นี่ลูกเพิ่นก็งามอยู่นะครับไว้5 เดือน แม่ยังไม่ได้ผสมเคยเป็นลำปีสกินจุดนี้พี่น้อง นะครับเศร้าแล้ว เพิ่นลงไปกินอันหญ้าเปียกเบิด นี่ครับลูกชายเพิ่น หยิบเล็บนะครับบ่มีตำหนิเนาะขาทุกขาถอนเนาะพี่เนาะ
ค่ะบ่มีตำหนิค่ะ
นี่ครับแม่เพิ่นยังขาดน้ำเลี้ยงอยู่พี่น้องเอาไปเลี้ยงเพิ่มเติมเอาครับเพจสีดำพ่วงหางดำ นะครับดำลางล่ามไปหอดนมสีเต่าเนาะพี่เนาะแม่เพิ่น
ค่ะแม่นค่ะแม่น
คอนี่ครับขีบเล็บปกติดี พ่วงหางดำเพจดำ151ความสูงครับ นี่ครับโคมนี่พี่พรเป็นโคมสุดท้ายครับเพิ่นเปิดไป68ครับพี่น้องต่อรองได้นะครับสนใจก็โทรมาต่อกับพี่พรเลยเพิ่นใจดีเด้อพี่น้อง นะครับ ลูกชายนะครับไว้หาเดือนพี่น้องเอาไปคุณเอา นะครับจังน้อยแม่เพิ่นก็สมลูกเพิ่นก็ใหญ่อะ บรรยากาศครึมๆอีกแล้วพี่น้องเอ้ยนะครับไทย แดดข้าวหนึ่งเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
<laughs> ไปอีกแล้วครึมอีกแล้วนะครับ68นะครับต่อรองไหนบรรยากาศเศร้าๆหญ้าก็ได้กินเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
ปวดเกี้ยวไว้ทั้งรถอยู่ <laughs> ทายแล้วจังกินข้าวเช้าพี่
ยังค่ะ
ยังเนาะ เอาพี่น้องสนใจตัวใดนะครับโทรมาสอบถามเพิ่มเติมเลยกับพี่พรครับพี่น้องพิกัดอยู่บ้านสหกรณ์นิคมตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับ มื้อนี้มีฝากพี่น้องทั้งหมด4ชุดครับพี่น้องนะครับ4ชุด นะครับสนใจตัวใดกะ โทรมาหามาพูดคุยต่อรองราคาได้ครับหรือสิแอดไลน์เบอร์เลยนะพี่เนาะต่างประเทศอยากซื้องัวนะครับ เหือย่อยเหือย่างล่ะ <laughs> มันเอาพี่น้องเอ้ยนะครับโคมนี่ใหญ่ๆดีพี่น้องเอ้ยเอาไปคุ้นครับ2โตนะครับห้องไว้68,000ต่อรองได้นะครับที่เขาไปกินหญ้าแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ครับพี่จ่าปทุมราชนะครับกับพี่พรนะครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ